ไม่ใช่หนูบอกว่า
อ๋อ
ตรงนี้มันเกรง
เอายังเอายัง5 7
ถ่ายรูปก่อนนะ
เอายังอ่ะเร็วนี่เอาเรื่องเนี่ยที่นัดกันไว้เนี่ย5 7แล้วเนี่ย ร้องเพลงเมื่อกี้ไงพี่บอกเร็ว ก็ชอบไม่มาพูดไง
เอาพี่อันนี้อ่ะ
พี่เปิ้ลไปไหนอ่ะ
ขึ้นเร็วขึ้นเลย5 7
อันนี้แค่มุง สีตกค่ะ
แล้วต้องรัดแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
สีตกใส่
ไม่เจ็บแขน
ไม่
ไม่เจ็บแขน
มัวแต่ห่วงจะร้องไปแล้วไม่ได้ถ่ายรูป
เอ้าเดี๋ยวคนเยอะอยู่ เอาแล้วเนี่ยเร็วร้องเลย
เอาพี่
พี่ขึ้นให้เลย
มา8:30ค่ะ
ใครอยู่ไหน
8:30
ไหวไหมจบค่อยแม่มาก็อย่าให้มันนานแดงน้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแดงให้น้องคอยนานพี่ไม่แดงให้น้องคอยนาน
อะไรนะ
เตรียมเพื่อน้องไง
ระหว่างว่า
หลับในแล้วเนี่ย
เห็นว่าเขาจัดงานแต่ง
อ้าวเหรอ
สีชมพูจัดเสร็จแล้วเมื่อกี้
มันแน่กันแต่ง
ได้ยินเสียงเพลง
เอาเงียบตั้ง
ไว้กล้องนี้หน่อยลูก ไบร์ท
ตรงนี้หน่อย
แค่มันช้ำ
เนทหันหน่อย
อันนี้ปวดกล้ามขา
เนททางนี้รอกล้องดอก
กล้องรอไม่รอกล้อง
<laughs>